สวัสดีทุกคนนะฮะ แล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง CopperHead Channel นะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ spy spy หรือว่าสายลับเนี่ยก็จะเป็นบุคคลที่เราส่งไปสืบข้อมูลสอดแนม หรือว่าก่อกวนฝ่ายของเป้าหมายนะซึ่งถ้าหากว่าเราสามารถใช้งาน spy ได้ดีเนี่ย ก็จะทำให้การเล่นเกมนี้เนี่ยสนุกมากขึ้นนะครับคำสั่ง spy เนี่ยก็จะอยู่ช่องนี้นะ Undercover Network ที่เป็นรูปดวงตาตรงนี้ ซึ่งการจะปลดล็อกการใช้ spy ได้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องมียศของผู้นำฝ่ายเนี่ยอยู่ที่ระดับ Second Marquis ขึ้นไปนะครับ Second Marquis กับ Marquis เนี่ยจะปลดล็อกได้ หนึ่ง ช่องนะ เมื่อเลื่อนเป็น Duke เนี่ยก็จะได้ สอง ช่อง ส่วน King เนี่ยก็จะได้ช่อง spy สาม ช่อง แล้วก็ยังสามารถอัพ Reform เพื่อจะเพิ่มช่อง spy ได้ด้วยนะ จะเป็น Reform สายสีฟ้าที่เป็นรูปพัดกับดวงตาตรงนี้นะ มันก็จะมี สาม ช่องนะ ปลดล็อกได้ skill ละช่องครับผม วิธีการจ้าง spy นะ จะสามารถใช้ตัวละครที่เรามีอยู่แล้ว หรือว่าจะจ้างตัวละครใหม่ก็ได้ มันก็จะมี upkeep นะ ก็ค่าใช้จ่ายต่อ turn นั่นแหละ จะต้องจ่ายให้ spy ทุก turn หรือจะจ้างตัวละครที่เสนอตัวมาเป็น spy ให้เรานะ ข้อดีก็คือไม่ต้องรอให้ตัวละครที่เราส่งไปเนี่ยถูกจ้างนะ ถ้าเกิดเรากดใช้เนี่ย spy ก็พร้อมใช้ได้เลยนะ แต่ข้อเสียคือเราไม่สามารถที่จะเลือกฝ่ายที่เราต้องการได้ ตัวอย่างตอนนี้ที่เห็นก็คือโตเกียมกับอ้วนสุดครับผม สมมุติว่าผมจะใช้ตัวละครที่ผมมีอยู่แล้วนะ ผมจะใช้กุยแกนะ ซึ่งตอนนี้ตัวละครกุยแกผมก็อยู่ในช่อง Family and General นะอ่าเป็นขุนศึกที่ผมจ้างไว้อยู่แล้วเนี่ย สมมุติว่าผมกดที่กุยแกนะ แล้วก็จะส่งไป สมมุติว่าส่งไปหาม้าเทงนะครับ กุยแกก็จะหายไปจากช่อง Family and General นะ คือเขาก็กำลังเตรียมตัวเดินทางไปยังดินแดนของม้าเทง เพื่อที่จะสืบข้อมูลให้กับเรานั่นเอง ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง turn นะ มันก็จะมีอีเวนต์บอกว่ากุยแกเนี่ยเดินทางถึงดินแดนของม้าเทงแล้ว เมื่อเดินทางไปถึงแล้วเนี่ยกุยแกเนี่ยก็จะมาอยู่ในช่อง Candidate นะของฝ่ายม้าเทง แล้วเราก็ต้องรอให้ม้าเทงเนี่ยจ้างกุยแก เราถึงจะสามารถใช้งาน spy ได้ กุยแกที่เป็น spy ให้เรานะ ก็จะส่งข่าวมาเรื่อยๆนะ บอกว่าดินแดนม้าเทงเนี่ยอยู่ตรงไหนมีอะไรบ้าง เพราะบางทีนะดินแดนมันมืดนะมันมองเห็นไม่หมด เราก็รอจนกว่ากุยแกโดนจ้างนะ ถ้าโดนจ้างเนี่ยก็จะมีอีเวนต์ Spy Recruit นะแบบนี้ครับผม ม้าเทงจ้างกุยแกแล้วแปลว่ากุยแกเนี่ยแทรกซึมสำเร็จเรียบร้อย ก็ดูอีเวนต์อย่างอื่นนะก็ถูกจ้างให้เป็นแม่ทัพด้วยครับผม แล้วก็เป็นเจ้าเมืองด้วยถือว่าดีมาก กุยแกก็จะสามารถใช้ความสามารถ spy ตรงนี้ได้ครับผม ทีนี้ก็ถึงเรื่องของรายละเอียดของ spy นะ ผมก็มี spy กิตติมศักดิ์หกคนที่พร้อมให้ความรู้ทุกคนนะก็จะมีรูป มีธงของฝ่ายที่เราส่งไป มีชื่อกำลังทำอะไรนะ leading an army นี่ก็แปลว่ากำลังเป็นผู้นำกองทัพหรือเป็นแม่ทัพอยู่นั่นเอง อยู่ที่ไหนนะ อยู่ที่เมืองอันผิง สามารถกดที่แว่นขยายเพื่อจะดูว่า spy เราเนี่ยอยู่ตรงไหน spy เราอยู่นี่นะ อยู่นี่ใช่ไหม นี่นะอยู่ในกองทัพอ้วนเสี้ยวนั่นเอง มี upkeep เท่าไหร่ หนึ่งร้อย ต่อ turn spy เนี่ยจะมีแต้มที่ไว้ใช้สำหรับทำภารกิจ spy อยู่ สอง แบบนะ นั่นก็คือ Undercover Network กับ Cover ซึ่งจะใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการทำภารกิจ spy นะ เราสามารถดูข้างหลังนี้ได้ อย่างเช่นอันแรกนี่นะครับ Maintain Loyalty เนี่ยก็จะใช้ค่า Undercover ห้า แต้ม แล้วก็ค่า Cover สี่สิบ แต้ม แต้มนี้เนี่ยมันจะเพิ่มเองทุกๆ turn นะ ก็จะบอกอยู่ว่าจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ อย่าง Undercover นี่จะบอกอยู่ว่าเพิ่ม สี่ แต้มต่อ turn ส่วนค่า cover ของหัวหิมนี่ก็เพิ่ม สิบห้า แต้มต่อ turn แต้ม Undercover Network เนี่ยจะใช้ร่วมกันกับ spy คนอื่นๆที่อยู่ฝ่ายเดียวกันนะ อย่างเช่นหยวนนั่นหยาง จางเฉิง แล้วก็เฉินหมินซุยเนี่ยอยู่ อยู่ฝ่ายอ้วนสุดด้วยกันใช่ไหม ถ้าหากว่าผมลองกดเล่นๆนะ อ่า อย่างเช่นอันนี้ใช้ ยี่สิบ มี หนึ่งร้อย ทุกคนนะครับ หนึ่งร้อย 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 นะ กดปั๊บเข้าให้ นี่ Undercover เหลือหกสิบห้า นะ หกสิบห้า เห็นไหม ใช้ร่วมกัน แต่ว่าค่า cover เนี่ย จะเป็นของใครของมันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Maintain Loyalty นะ กดปั๊บเหลือหกสิบ นะครับ ขณะที่โยนันยางเนี่ยยังเป็นร้อยหนึ่งนะ โอเค คนนี้ก็ร้อยหนึ่ง การที่เรามี spy เนี่ย ก็จะสามารถทำให้เราเห็นข้อมูลของฝ่ายฝ่ายนั้นได้ด้วย อย่างเช่นฝ่ายของอ้วนเซี่ยวนะครับ ก็จะมีข้อมูลของฝ่ายนะ Faction Detail มีประชากรเท่าไหร่ มีเมืองในการปกครองเท่าไหร่ เมืองหลวงชื่ออะไร มี buff อะไรบ้างนะตอนนี้ ซึ่งถ้าเกิดเราเจอ debuff อาจจะทำให้เราได้เปรียบก็ได้นะ มีเงินตอนนี้เท่าไหร่ ข้าวเท่าไหร่ Minister มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอยู่กี่คน รัฐมนตรีนี่ ก็ช่องนี้ฮะ Chancellor Grand Commandant ตรงนี้ ห้า ช่องนี้ ก็มีรัฐมนตรีอยู่ สาม คน มี item เท่าไหร่ ห้าสิบหก item เลย มีกองทัพอยู่ หนึ่ง กองนะ มีเจ้าเมืองกี่คน หนึ่ง คน มีคน assignment ทั้งหมดกี่คนก็ สี่ คน พันธมิตรมีใครบ้าง เมืองขึ้นมีใครบ้าง trade กับใครบ้าง ทำสงครามกับใครบ้าง ช่องสอง character นี่ก็มีเอ่อตัวละคร ตัวละครมีใครบ้าง ตำแหน่งอะไรบ้าง อย่างเช่น อ่า อ้วนเซียนะเป็น General ก็หรือว่าเป็นแม่ทัพ ส่วนแม่นางหวยคนนี้ก็เป็นเจ้าเมืองของอันผิงนะ แล้วก็ undeployed character นี่ก็คือเป็นตัวละครที่จ้างไว้ แต่ยังไม่มีหน้าที่ทำอะไรนะ นี่ก็คือข้อมูลของเมืองที่มีนะ มีสองเขตอันผิงกับเว่ย นี่ก็คือกองทัพทั้งหมดของอ้วนเซียนะ อ้วนเซียมีสองกอง แต่ก็แปลกว่าทำไมตรงนี้มันเขียนมาแค่หนึ่ง หรือว่าทัพไม่เต็มมันไม่นับ มาในเรื่องของความสามารถต่างๆของ spy นะ หมวดหมู่แรกนะครับ Court Noble Action ซึ่ง spy ทุกคนเนี่ยจะสามารถใช้ช่องนี้ได้หมดเลย คือแค่ถูกจ้างเข้าไปอยู่ในฝ่ายนั้นก็สามารถใช้ Court Noble Action ได้ละ มากันที่ความสามารถแรกครับผม Maintain Loyalty ความสามารถนี้จะทำให้ spy เนี่ยยังคงรักษาความภักดีต่อเรานะ spy เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเอ็นเอียงความภักดีครับผมไปอยู่อีกฝ่ายหนึ่งได้ ถ้าหากว่ามันเอ็นเอียงไปแล้วเนี่ยจะทำให้เราใช้ความสามารถ spy คนนั้นได้ยากขึ้น แถมอาจจะเลิกเป็น spy แล้วก็ไปเข้ากับฝ่ายนั้นเลย โอเค อันนี้จะเป็นตัวอย่างการกดใช้แต้ม spy นะ Maintain Loyalty เนี่ยมันจะใช้ค่า Undercover ห้า แต้มแล้วก็ค่า Cover สี่สิบ แต้มใช่ไหม แต่บางที่ฝ่ายของอ้วนเซี่ยวเนี่ยมันจะมีการ Countering Spy หรือว่าการตรวจจับ spy จะทำให้ spy ของเราทำงานได้ยากขึ้นนะ เพราะอาจจะถูกจับตามองอยู่ มันก็หมายความว่าแต้มเนี่ยมันจะใช้มากขึ้นครับผม Cover จาก สี่สิบ แต้มก็จะเพิ่มเป็น ห้าสิบสี่ แต้ม ไม่ว่าเราจะกดตกลงหรือว่ายกเลิกเนี่ย เราก็จะเสียแต้ม spy อยู่ดี อย่างเช่นผมลองกดยกเลิกนะ เห็นไหม เหลือ เก้าสิบห้า กับ เจ็ดสิบ ถ้าเกิดว่าแต้มมันเป็นสีแดงแบบนี้เนี่ย มันแปลว่าแต้มเรามีไม่พอนะ ถามว่ากดใช้ได้ไหม กดใช้ได้ครับ แต่ว่า spy เนี่ยจะมีโอกาสที่จะถูกจับตัวด้วย แล้วก็ภารกิจ spy เนี่ยจะมีโอกาสสำเร็จแล้วก็ไม่สำเร็จด้วยนะ ผมจะลองยกตัวอย่างว่ากดไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง spy ถูกจับตัวนะอันนี้ นี่คือหัวหิมถูกจับตัวแล้ว แล้วก็สำเร็จด้วยนะครับ ภารกิจที่เราสั่งให้ spy ไปทำนะ แล้วก็ถูกจับตัวได้นี้ไม่รู้ชะตากรรมว่าจะเป็นยังไงต่อ หัวหิมก็จะหายไปจากช่อง spy ของผมนะครับ อันที่สอง empower trade นะ ก็จะช่วยเพิ่มอิทธิพลทางการค้า สมมุติว่าถ้าเราเกิด trade กับอ้วนเซี่ยวนะ แล้วเราส่ง spy ไปหาอ้วนเซี่ยวแล้วเรากดคำสั่งนี้เนี่ย เราก็จะสามารถได้เงินมากขึ้นนั่นเอง ข้อที่สามนะ interference นี่ก็จะทำให้หัวหิมเนี่ยแทรกแซงการตรวจจับ spy ทำให้ spy ฝ่ายเราเนี่ยจะถูกพบตัวได้ยากขึ้น มันจะมีโอกาสที่ spy เราโดนพบตัวด้วยนะ ถ้าหากว่าโดนพบตัวแล้วหนีออกมาไม่ได้และโดนจับตัวเนี่ยก็มีสิทธิ์ถูกประหารได้เหมือนกัน ต่อไป Attract Spy อันนี้จะสั่งให้ spy ของเราเนี่ยเดินทางกลับ ก็จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม turn นะในการเตรียมตัวกลับมายังฝ่ายของเรา ข้อที่ ห้า Build Undercover Network อันนี้จะทำให้ช่วยเพิ่มค่า Undercover Network นะ ตอนนี้มี เก้าสิบห้า ใช่ไหม สมมติผมกดใช้นะ ก็ใช้แต้มเกินนะนะ เป็น หนึ่งร้อยแล้วครับ ข้อที่ หก นะ Pursue Military Appointment อันนี้จะทำให้ spy เราเนี่ยหาโอกาสในการขึ้นเป็นแม่ทัพนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมกดไม่ได้เพราะว่าหัวหิมเนี่ยเป็น เป็นแม่ทัพอยู่แล้วนะครับ อันที่ เจ็ด Discredit Faction spy จะปล่อยข่าวลือแย่ๆเกี่ยวกับฝ่ายนั้นนะจะทำให้ค่าความภักดีของตัวละครทุกตัวในฝ่ายนั้นนะลดลง สิบ แต้มนะครับเราดูก่อนว่าตอนนี้ตัวละครนะ ค่าความภักดีค่อนข้างสูงใช่ไหมสีเขียวอย่างอของงั้นเลี้ยงเนี่ย เจ็ดสิบสอง แต้มนะ ผมลองกดใช้ Discredit Faction กดแล้วเนี่ยต้องเลือกตัวละครนะ ซึ่งเราต้องหาว่าคนไหนที่สามารถปล่อยข่าวลือได้ ก็ต้องมาหาทีละคนจนกว่าจะเจออย่างคนนี้เจียนเตอร์นะ กดปั๊บ โอเค ทีนี้ก็มาดูว่าค่าความภักดีของแต่ละคนจะเป็นยังไงเนี่ย งันเหลียงเนี่ยลดลง สิบ แต้มแล้วนะ ตรง negative faction นะมันก็จะมีลบสิบ recent event จาก เจ็ดสิบสอง แต้มก็เหลือ หกสิบสอง แต้ม ซึ่งก็จะติดทุกคนเลย recent event เนี่ย โอเค ต่อไป discredit character spy ทำการปล่อยข่าวลือแย่ๆเกี่ยวกับตัวละครนั้นนะ จะทำให้ตัวละครที่โดน discredit character เนี่ย ค่าความภักดีจะลดลง สามสิบ แต้ม ยกตัวอย่างใส่งันเหลียงนะ จาก หกสิบสอง แต้มนะ กดใช้มัฟเข้าให้ ก็จะเหลือ สามสิบสอง แต้มนะ จะลดลง สามสิบ แต้มนะครับ บวกกับ discredit faction ก่อนหน้านี้ สิบ แต้มก็รวมๆเป็น สี่สิบ แต้มเลย ประโยชน์ของ discredit faction กับ discredit character เนี่ย ก็คือถ้าหากว่าค่าความภักดีของขุนพลคนนั้นลดลงเยอะๆเนี่ย เขามีโอกาสที่จะแปรพักตร์มาอยู่ฝ่ายเรานะครับ มีโอกาสที่จะแปรพักตร์ มีโอกาสที่จะจับตัวขุนพลคนนั้นได้ง่ายขึ้น หรือเขาอาจจะยอมเป็น spy ให้เรา spy ที่แบบกด assign แล้วก็มีให้จ้าง นี่ไง ให้จ้างละ งันเหลียงอะแม่ทันใจจริงๆ ช่องที่สอง administrator action ช่องนี้นะฮะ จะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อ spy ของเราเนี่ย เป็นเจ้าเมือง เจ้าเมืองแบบนี้นะฮะ ตรงนี้ ซึ่งแม่นางคนนี้ก็เป็นเจ้าเมืองของอ้วนสุดของผมพอดี โอเค คำสั่งแรกนะครับ Pursue Ministerial Appointment นี่ก็จะหาโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีต่างๆ ในช่องนี้ ห้า ช่องด้านบนนะ จากเจ้าเมืองใช่ไหมด้านล่างก็ขึ้นมาเป็นช่องนี้ ซึ่งประโยชน์ที่ขึ้นมาเป็นช่องนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเหมือนกัน อันที่สองนะครับ Surrender Territory ทำให้ spy เนี่ยที่เป็นเจ้าเมืองนะฮะ มอบเมืองให้ผม ซึ่ง spy คนนี้เป็นเจ้าเมืองไหนอยู่แป๊บหนึ่งนะ อ้วนสุดไม่บอกซะด้วยครับผม น่าจะเป็นเจ้าเมือง เจ้าเมืองเจียงเซีย เจียงเซียน่าจะตรงนี้ฮะ นี่นี่แถวนี้ อ้วนสุดก็เป็นพันธมิตรของผมอยู่นะ ผมลองกดดู ก็จะใช้แต้มเพิ่มขึ้นนะ เนื่องจากมีการตรวจจับ spy มีความน่าสงสัย กดปั๊บ เจียงเซียก็เป็นของเรา นะ spy ก็กลับมาหาเราด้วย ก็มีอีเวนต์ขึ้นมาว่าตัวละครที่เป็นเจ้าเมืองของอ้วนสุดเนี่ยเป็นกบฏมอบเมืองให้ผมละเรียบร้อย เจียงเซียก็เป็นของผมแล้ว ทั้งสองเมืองเลยนะ มันจะเป็นเมืองเมืองใหญ่กับสิ่งก่อสร้างพิเศษตรงนี้ สองเมืองเลย ได้มาฟรีๆ ได้ตัวเจ้าเมืองมาด้วย โอเค แล้วพอ spy กำลังกลับเนี่ย มันจะขึ้นเป็น status ว่าสถานะว่า preparing to return ก็กำลังกลับอยู่ แล้วก็ไม่สามารถใช้ spy คนนี้ได้อีกนะครับ ต่อไปนะ อันที่สาม Open Gate ก็คือการเปิดประตูเมืองนะ เปิดประตูเมืองนี่จะใช้ได้ก็ตอนที่ สมมติว่าผมจะประกาศสงครามกับอ้วนสุด อันนี้ออกแป๊บ เลิกเป็นพันธมิตรแป๊บหนึ่งโอเคเลิกเป็นพันธมิตรอ้วนสุดนะ
天命如此，不应相抗。
แล้วก็จะทำการประกาศสงครามกับอ้วนสุด
拿起武器，灭了他们，
ปกติแล้ว
消灭敌军。
ถ้าเป็นเมืองใหญ่อย่างนี้นะ ตั้งแต่ระดับสี่ขึ้นไป การที่จะตีเมืองได้
เราจะต้องทำลายกำแพงเมืองด้วยเครื่องยิงหิน หรือว่าสร้างสิ่งก่อสร้างที่ใช้ล้อมเมืองนะ มันจะต้องใช้เวลา หนึ่งถึงสอง turn
แต่ถ้าหากว่าเรามีเจ้าเมือง
释放。
แล้วเรากด Open Gate เป็นการเปิดประตูเมืองให้นะ เจียงเซียนะ เจียงเซีย เมื่อเปิดประตูเมืองแล้วเนี่ย ก็เท่ากับว่าเราจะสามารถเข้าไปตีได้เลย แบบนี้ ต่อไปนะครับ Deny Garrison Supply นี่ก็คือการปฏิเสธที่จะส่งเสบียงไปให้กับทหารรักษาการภายในเมือง ทหารรักษาการภายในเมืองนี่ก็คือทหารที่คอยป้องกันเมืองอะอย่างเช่น เมืองของผมก็กดที่เมืองแล้วก็กดตรงซ้ายล่างตรงนี้ได้นะ ก็จะเห็นกองทัพภายในเมืองของเรานะ ซึ่งจะมีอยู่ทุกเมืองนั่นแหละครับ ของเจียงเซียนี่ก็จะมีกองทัพที่อ่อนแอนะ มีอยู่ครึ่งทัพนะ ใช้เวลาในการฟื้นฟูกองทัพนี่หก turn นะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เดี๋ยวลองดู Deny Garrison Supply นะ เจียงเซีย City มับเข้าให้ มาดูผลลัพธ์ครับผม ก็จะเพิ่มเป็น สามสิบสี่ turn เลยนะ ฟื้นฟูกองทัพแทบไม่ได้เลย
ต่อไป Poison Garrison Provision Spy จะทำการวางยาใส่กองทัพรักษาการ จะช่วยลดจำนวนทหาร
ยกตัวอย่างเช่นเหมือนเดิมนะครับ เมืองนี้เจียงซา อันนี้กองทัพเต็มนะ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ นะ มันก็จะลดหมดนี่แหละ รักษาการภายในเมืองใช่ไหม Poison ครับผม วางยา
ก็ลดลงมาเล็กน้อยนะ จาก หนึ่งร้อยหกสิบ เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
ข้อดีคือเวลาเราตีเมืองนะ เวลาเราตีเมือง เราสามารถที่จะวางยากองทัพในเมืองได้เพื่อจะลดจำนวนจะได้ตีง่ายขึ้น ข้อต่อไปนะ diminish public order ก็จะสร้างความแตกแยกเกิดขึ้นในเมืองนั้น ซึ่งผลที่ได้ก็คือจะช่วยลดค่า public order หรือว่าค่าความสุขประชาชน ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้งานได้จริงไหมด้วย เพราะว่าเราไม่สามารถมองเห็นว่าเมืองไหนมีค่าความสุขเท่าไหร่นะ ยกเว้นเมืองที่เรา มีเอี่ยวในการปกครองอย่างนี้เห็นอยู่ แต่เมืองอย่างเงี้ย ไม่เห็นนะ ก็ ง่ายๆนะ ถ้าเกิดค่าความสุขประชาชนมันลดนะครับ ก็จะทำให้บัฟต่างๆในการในเมืองนั้นเนี่ยลดลงด้วย มีโอกาสเกิดผ้าเหลืองด้วยนะ ข้อสุดท้าย Instigate Yellow Turban Uprising อันนี้จะทำให้เราเนี่ย เรียกกลุ่มกบฏโจรพวกผ้าเหลืองขึ้นมาในเมืองนั้นเลย ยกตัวอย่างเจียงเซียเหมือนเดิมเนี่ย มา ห้าสิบห้าบวกสิบห้าเอาลองดู spy ถูกจับ แล้วก็สามารถทำสำเร็จด้วยนะ นี่ไงก็ได้ผ้าเหลืองมาหนึ่งกอง โอเค ช่องที่สามก็ General Action นะ ช่องนี้จะปลดล็อกให้ใช้ก็ต่อเมื่อตัวละครเป็นแม่ทัพที่ออกมาเดินโลดแล่นตามฉากแบบนี้ นี่คือ spy ของเราเนะ จะมีรูปดวงตาตรงนี้ด้วย ข้อแรก Pursue Administrative Appointment นี่ พยายามที่จะหาโอกาสที่จะขึ้นตำแหน่งเป็นเจ้าเมืองนะ เจ้าเมืองก็ช่องนี้ไง Administrator ซึ่งถ้าว่าเป็นเจ้าเมืองได้นี่ก็จะสามารถใช้ช่องนี้ได้ นะครับ ช่อง Administrator Action อันต่อไป Military Revolt
ก็คือการก่อกบฏในกองทัพ spy ของเราจะทำการออกคำสั่งปลอมนะทำให้เรียกตัวขุนพลทั้งหมดกลับไป แล้วก็เหลือแต่ขุนพลที่เป็น spy ของเรา
ยกตัวอย่างเช่น หยวนนั่นอย่างจะมีตันกงกับตรงนี้นะ สมมุติว่าผมกดใช้อะ หยวนนั่นยังกดใช้ไม่ได้ถ้างั้นคนนี้ กับทัพหยวนนั่นยังไม่ได้ น่าจะได้เฉพาะกองทัพตัวเองเนี่ย กองทัพของจางเฉิงแล้วกัน มีจางเฉิง มีมอกาย แล้วก็มี ลู เว่ยหวงนะลูเว่ยหวง ถ้าผมกดนะครับ จางเฉิง ก็จะเป็นการเรียกแม่ทัพคนอื่นเนี่ยกลับไป กดปั๊บ ซึ่ง spy ก็จะหลุดออกมานะ แม่ทัพคนอื่นก็จะถูกเรียกกลับ แล้วเราก็จะได้กองทัพที่เป็น spy ของเรามาหนึ่งกอง ต่อไป
Falsify Marching Order นะ ออกคำสั่งเดินทัพปลอม
จะทำให้กองทัพเนี่ยเดินทัพได้สั้นลง แล้วก็กองทัพนั้น จะติดสถานะเหนื่อยล้า ซึ่งสถานะเหนื่อยล้าจะทำให้ประสิทธิภาพในการรบเนี่ยน้อยลงด้วย ยกตัวอย่างกองอยู่อันหยางอะ ผมจะดูได้ยังไงว่ามันเหนื่อยไม่เหนื่อยเนี่ย ไม่แน่ใจแต่ลองกดดูให้เนี่ย มับเข้าให้ ออกคำสั่งเดินทัพปลอมนะ ก็ถ้าหากว่ากองทัพนี้ทำการต่อสู้เนี่ย ก็จะติดสถานะเหนื่อยล้านะ แล้วเราก็สังเกตเห็นได้ว่าระยะทางในการเดินทัพของทัพนี้เนี่ยสั้นลงด้วย ข้อต่อไป Leak Marching Order แผนการเดินทัพรั่วไหล กองทัพที่โดนคำสั่งนี้ไปนะ จะมีโอกาสถูกซุ่มโจมตีได้ง่ายขึ้น อันนี้ผมก็เคยลองกดใช้แล้วแต่ก็ไม่เคยเห็นผลชัดเจนเหมือนกัน อันนี้ผมไม่รู้จะยกตัวอย่างยังไงนะครับ โอเค มาข้อต่อไป Deny Military Supply นะ ปฏิเสธที่จะส่งเสบียงไปยังกองทัพนะฮะ กองทัพก็คืออันนี้นะ มันจะแยกกับกองทัพในเมืองนะครับ Army อันนี้นะ ก็ส่งผลเหมือนกับก่อนหน้านี้นะ ก็คือจะทำให้การฟื้นฟูกองทัพเนี่ยช้าลงมากๆเลย Poison Military นะ ก็วางยากองทัพนะครับ วางยากองทัพ นี่ก็จำนวนก็ลดลงนะ เหลือร้อยเก้าจากเต็มทัพเมื่อกี้ เหมือนการวางยามีประโยชน์ตรงที่เวลาเราจะตีกองทัพนะฮะ ถ้าเราลดจำนวนได้ ก็มีโอกาสชนะมากขึ้นครับผม Infiltrate Army สายลับจะส่งคนเข้าไปแทรกซึมกองทัพนะ ทำให้เราสามารถติดตามกองทัพนั้นได้ ก็เหมือนเอาไว้ใช้ติดตามกองทัพนะว่าจะเดินทัพไปไหน แต่พอดีว่าว่าสุดกับผมมันเป็นพันธมิตรกันนะ ก็เลยเห็นอยู่แล้วอะปกติถ้าเป็นกองทัพศัตรูนี่มันจะมืดนะ มองไม่เห็นเลย โอเค สุดท้ายครับผม สุดท้ายแล้ว Family Action นะ ช่องนี้จะปลดล็อกได้ก็ต่อเมื่อตัวละครที่เป็น spy ของเราเนี่ย เป็นเครือญาตินะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทายาท เป็นลูกเมีย พี่น้องได้หมดเลย ขอแค่มีสัญลักษณ์อันนี้นะ สัญลักษณ์อันนี้นะ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมลากเนี่ย ก็คือเป็นเครือญาตินี่ถ้าเกิดตัวละครนั้นยอมเป็น spy ก็จะสามารถใช้ช่องนี้ได้ อันแรกก็ improve relation เพิ่มค่าความสัมพันธ์ spy จะพูดโน้มน้าวใจกับหัวหน้าฝ่าย ให้มีทัศนคติที่ดีต่อเรานะ อย่างเช่นตอนนี้ระหว่างอ้วนสุดกับโจโฉเนี่ย ค่าความสัมพันธ์อยู่ ยี่สิบแปด แต้มนะ กดใช้ปั๊บ เพิ่มไหม เดี๋ยวก็เพิ่มอะมันจะไม่เพิ่มตอนนี้ แต่ถ้ากดผ่าน ค่าความสัมพันธ์ก็เพิ่มเป็น สามสิบสี่นะแล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกว่า buff event จะหมด ต่อไป Instigate Civil War อันนี้เอาไว้ใช้ยุยงทำให้เกิดสงครามกลางเมืองระหว่างคนที่มีความภักดีและคนที่ไม่ได้มีความภักดีต่อฝ่ายนั้น ผมจะยกตัวอย่างฝ่ายอ้วนสุดนะ โอเค ทีนี้ผมจะยกตัวอย่าง Instigate Civil War นะ ผมให้หยวนอั้นหยางเนี่ย ซึ่งเป็นทายาทอ้วนสุดนะลอบสังหารอ้วนสุดเรียบร้อย และตอนนี้หยวนอั้นหยางเนี่ยเป็นผู้นำ faction ดินแดนของหยวนอั้นหยางมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะ แปด เมืองนะ ถ้าผมกด Instigate Civil War มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ใช้แต้มคือเล็กน้อย มับเข้าให้ หยวนอันหยางก็จะแยกดินแดนออกมาเลย จะได้ธงใหม่มาด้วยนะ เป็นธงสีซีดกว่า อันนี้คือผู้นำฝ่ายอ้วนสุดคนใหม่นะหลิวยี่กับหยวนอันหยางที่เป็นอ้วนสุดแยกออกมา spy ทำการยุยงปลุกปั่นเสร็จเรียบร้อยนะสำเร็จหยวนอันหยางนะฮะได้ครอบครองดินแดนส่วนใหญ่ บริเวณนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ส่วนอ้วนสุดเก่า อ๋อมีข้างบนนี้ด้วยนี่ อ้วนสุดเก่ามีอยู่เมืองเดียวตรงนี้ เราก็ยังเป็นพันธมิตรกับอ้วนสุดเก่านะ ส่วนอ้วนสุดใหม่ เราก็ยังมี spy เป็นหยวนอันหยางนะ คือเรามี spy สองฝั่งเลย พูดง่ายๆ ทั้งใหม่ทั้งเก่าเลย ตัวละครที่หยวนอันหยางพามาด้วยก็พามาแค่สองคนนะสองคนเองเหรอ ส่วนอ้วนสุดเก่าตัวละครยังคงมีเยอะนะ ประมาณนี้ทำให้เกิดสงครามกลางเมือง เกิดการแยกเมืองกันเลยระหว่างคนที่ภักดีกับคนที่ไม่ได้ภักดีกับฝ่ายอ้วนสุด
ต่อไป Assassinate Faction Leader อันนี้ตามตัวเลยก็คือลอบสังหารผู้นำฝ่าย
ถ้าว่าทำสำเร็จเนี่ยทายาทก็จะได้ตำแหน่งผู้นำ faction ครับผม
สุดท้าย Assassinate Faction Heir อันนี้ก็ตรงตัวเหมือนกัน ลอบสังหารทายาทคำสั่งว่าคำสั่งเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขที่ไม่สามารถใช้ได้นะ อย่างเช่น Assassinate Faction Heir เนี่ยไม่สามารถใช้ได้เพราะว่า
ค่าความภักดีต่อฝ่ายเราเนี่ยยังน้อยไป
ก็ไม่สามารถกดได้นะ หรือบางอันที่ บางอันที่มันใช้ไม่ได้มันก็มีเงื่อนไขนะ พยายามดูให้ดี disown นี่ก็คือเลิกจ้างนะ ทีนี้ ยิบย่อยนะ
ตัวละครที่มีรูปดวงตานะแบบนี้ อันที่ยังไม่จ้างจะเป็นแบบนี้ ส่วนที่เราจ้างอยู่แล้วมันจะอยู่ในตัวละครนะ อย่างอ้วนถำกุยแกของผมนะ มันบอกว่า this character is willing to spy for you แปลว่าตัวละครนี้ยินดีที่จะเป็น spy ให้เรานะ ถ้าหากว่ามีไอคอนนี้ทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าตัวละครนี้เนี่ยไม่ใช่ spy ที่คนอื่นส่งมาแน่นอน ถ้าว่าเราจับ spy ได้
มันก็จะมีอีเวนต์ว่าเราจะทำยังไงระหว่างปล่อยไปจ้างต่อหรือจะประหารชีวิต
มีอะไรอีกเกี่ยวกับ spy แต้ม spy นี่เราสามารถลดการใช้มันได้นะ ด้วยการอัพ reform ที่เป็นรูปพัดกับดวงตาตรงนี้ มันก็จะช่วยลดการใช้แต้ม spy ฝ่ายเรา แล้วก็ทำให้ spy ฝ่ายศัตรูใช้แต้มมากขึ้น
อ๋อ อีกเรื่องนะ ค่าความพอใจครับ ค่าความพอใจของ spy เนี่ย มันจะดูตรงนี้ได้นะ undercover character เนี่ย ต้องบอกว่าเนี่ยมันจะเป็นค่าความพอใจต่อฝ่าย ฝ่ายที่เราให้ไปเป็น spy นะ อย่างเช่นหัวหิมเนี่ย จะมีค่าความพอใจ ห้าสิบสาม ต่ออ้วนเสี้ยวนะ อันนี้เริ่มจะเริ่มเอียงๆแล้ว ถ้าเกิดมันเขียวมากนะ แปลว่าเตรียมตัวที่จะเห็น spy เราทรยศได้เลย อาจจะแปรพักไปอยู่อีกฝ่ายหนึ่งเลยก็ได้ ก็ประมาณนี้นะครับเรื่อง spy
ถ้าหากว่ามีอะไรเพิ่มเติม หรือผมพูดผิดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม